ทุกคนคะจูจูน่ะสงสัยมานานมากๆแล้วเว้ยทำไมทุกคนต้องชอบล้อเลียนวิธีพูดของจูด้วยอ่ะทำไมทุกคนถึงชอบล้อจูอยู่เรื่อยเลยอ่ะถ้าอย่างนั้นนะจูน่ะ <laughs> จะมาลองเปลี่ยนวิธีการพูดของตัวเองดูบ้างละเย้เย้
ฮัลโหลอ๋อ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณเมลิต้าเอ็กซ์ไม่ทราบว่าตอนนี้เธอกำลังทำอะไรอยู่หรอคะ
ตอนนี้นะคะกำลังปั่นเออสไลด์ คิว แอนด์ เอ อยู่ ฉันจะไลฟ์แล้ว
บอกเลยว่าเป็นการกระทำที่ดีมากๆเลยนะคะคุณเมริต้าเอ็กซ์นะคะอีกแปดนาทีคุณกำลังจะไลฟ์นะคะณจุดนี้ นะคะสุดยอดที่สุดในดวงใจของโจนะคะบอกเลยนะคะ โหโหกล้ารับสายช้าขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอลิน่า
เฮ้เพิ่งกดรับเมื่อกี้เองนะ
ฉันอุตส่าห์แบบว่าชวนเธอไปกินข้าวแต่เธอกลับไม่ตื่นอย่างนั้นเหรอเซลิน่า
แล้วชวนฉันตอนไหนอย่างเมื่อวานเปล่า
โหโห
แม่ฉันยังอยู่แม่ฉันยังไม่ตายไม่ต้องโทรมาตอนนี้ฉันมีธุระอยู่โอเคไหม
เธอมีธุระอยู่อย่างนั้นเหรอเธอกล้าว่าฉันอย่างนี้เลยอย่างนั้นเหรอเซลิน่า
ใช่
ถ้าคืนเธอยังว่าฉันอยู่อีกแล้วก็ฉันจะไม่ไปนั่งเล่นเอ้ยลีน่า <laughs> จะคอนเทนต์เกินไปแล้วนะคุณเซลิน่า <laughs> ลีน่าตัดสายหนู ให้ตายสิเจ้านี่มันตัดสายฉันก่อนที่ฉันจะตัดสายมันอย่างนั้นเหรอ มันดูก่อนที่ยังไงกันโอ้รา โอ้รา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 
ฮัลโหล
สวัสดี
เอออ่าไม่ทราบว่านั่นใครเหรอคะ
สวัสดีมิส ตอนนี้ทำอะไรอยู่
อ่าตอนนี้กำลังเอ่อนั่งเปื่อยอยู่บนเตียงค่ะเอ่อใคใครเหรอคะ
นั่งเปลือยอยู่ตั้งแต่กี่โมงแล้ว
อ่าตตตั้งตั้งแต่ตอนบ่ายโมงแล้วค่ะ
อืมฉันเป็นใครก็ไม่สำคัญว่าแต่ทำไมถึงไม่ลุกออกจากเตียง
อ๋อพอดีว่าเอ่อทำกิจกรรมบนเตียงแล้วมันเผลอหลับไปนะคะก็เลยก็เลยโดนเตียงดูดนะคะ
<laughs> กิจกรรมบนเตียงคืออะไร
เอ่อว่าแต่ว่าแต่เป็นใครเหรอคะคุณเป็นใครคะเอ๊ะ
ตัวฉันน่ะ ก็คือ กระป๋อมแมน เธอน่ะ
อ่ะ
ก็อยากจะมาเป็นกระป๋อมแมนด้วยกันไหมล่ะ
ฮัลโหลมามา
ฮัลโหล ทำอะไรอ่ะ
ฮัลโหลกำลังนั่งโง่ๆอยู่มามาทำอะไรมีอะไรบอก
รู้ป่ะเหนื่อยเนี่ยเหนื่อยนะเหนื่อยรู้ป่ะเหนื่อยมากเลย
เปลี่ยนไปแล้วเราอะ
<laughs> อู้ไรสาระปะโถ อ่ะเราคิดว่าผมเป็นใคร กุ๊ปป้าสวัสดีค่ะ <laughs>
ฮะ เฮ้ยใช้ช่างมาเหรอ
ใช่แล้วล่ะรู้แล้วเปล่าว่าที่คุยกันมาน่ะไม่ใช่จูจู
อ๋อเสียงมาม้าจำได้
อ้าว ต้องช่วยช่วยกันเนี่ย เราจะได้ชนะไง คุณตลกกับผมไม่ตลกคุณนะคุณโมเน่เฮ้ย
ไม่ตลกเลยอะแม่
กู
ว่า
ป้าอย่ามาว่าไอ้ชายอย่างเงี้ยไอ้ชายไม่ชอบนะ เอ้ยผมวางแล้วนะ
เออเออว่าไปเลยแม่
เอ้ยผมวางแล้วนะ